SMART BR ONE MODEL ตัดต่อสร้างสรรค์สร้างฝันให้เป็นจริง การประกวดผลงานวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice สถานศึกษาพัฒนาตนเองสู่ความเป็นเลิศโดยใช้ SMART BR ONE MODEL ครูและบุคลากรทางการศึกษา การประกวดผลงานวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice การขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาโดยใช้ SMART BR ONE MODEL ความสำคัญของนวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่ดี การผลิตสื่อวีดิทัศน์พื้นฐาน รายวิชาการสร้างสื่อผสมด้วยคอมพิวเตอร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง เป็นนวัตกรรมที่ช่วยในการเรียนรู้ และผู้เรียนมีสื่อที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ สนองความแตกต่างของแต่ละบุคคล รวมทั้งมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน เป้าหมายของนวัตกรรม เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น กระบวนการผลิตผลงาน หรือขั้นตอนการดำเนินงาน ผู้ศึกษาได้ดำเนินการตามขั้นตอน การศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับทฤษฎี แนวคิด รูปแบบ วิธีการสร้างบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนและเอกสารประกอบการเรียน การหาประสิทธิภาพของบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนและเอกสารประกอบการเรียน จากเอกสาร ตำรา งานวิจัยที่เกี่ยวข้องและผู้เชี่ยวชาญ ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ ประโยชน์ที่ได้รับ ประสิทธิภาพของบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนและเอกสารประกอบการเรียน เท่ากับ เก้าสิบสองจุดสามสี่ ทับ เก้าสิบจุดเก้าสาม นักเรียนที่เรียนด้วยบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนและเอกสารประกอบการเรียน มีคะแนนจากการทดสอบหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับจุดศูนย์หนึ่ง ผลที่เกิดกับผู้เรียน บ้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รางวัลระดับประเทศ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับชาติ กิจกรรม การแข่งขันการสร้างการ์ตูนแอนิเมชัน สอง ดี ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบแปด นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน ระดับชาติ กิจกรรม การแข่งขันการสร้างการ์ตูนแอนิเมชัน สอง ดี ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบแปด ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง เกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจของผู้ศึกษา จะพัฒนาบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนและเอกสารประกอบการเรียน สอง ผู้วิจัยสร้างขึ้นได้ผ่านขั้นตอนกระบวนการอย่างเป็นระบบและมีวิธีการที่เหมาะสม โดยเริ่มตั้งแต่การเลือกและเรียบเรียงหน่วยการเรียนรู้ และได้ผ่านกระบวนการกลั่นกรอง การตรวจสอบและประเมินจากผู้เชี่ยวชาญ บทเรียนที่ได้รับ นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ ฝึกทักษะกระบวนการตามที่กำหนดได้อย่างมีคุณภาพ การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ นักเรียนได้นำเสนอผลงานและจัดแสดงผลงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลที่เกิดจากการปฏิบัติงาน โดยชิ้นงานของนักเรียนบางชิ้นงานได้แลกเปลี่ยน เรียนรู้และประเมินงานซึ่งกันและกันและมีการเผยแพร่ผลงานนักเรียนในรูปแบบการนำเสนอผลงานผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต